ครับผมก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุทธพงศ์นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของพ่อค้านะครับที่จะนำทุเรียนนะครับออกจากตลาดไทนะครับไปขายที่ บางบัวทองนะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะครับทุเรียนก็ยังคง ส่งออกได้อยู่นะครับผมนะ ครับนี่คือเฮียเจ้าของนะครับที่จะนำทุเรียนนะครับไปขายที่บางบัวทองตอนนี้ขายดีไหมครับเฮีย
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเริ่ม ใกล้จะหมดแล้วนะครับไม่เหมือนช่วงแรกๆนะครับ เมื่อช่วงประมาณ3 เดือน4 เดือนที่แล้วนะครับ ร้านไหนครับเนี่ย ร้านข้างในนี้
อ๋อร้านอานนท์นะ
ที่มาส่ง ร้านธนดลนะครับ
อานนท์
ก็มีบริการนะครับที่ตลาดไทนะครับ มีบริการขนขึ้นรถด้วยนะครับผม ตอนนี้
เดี๋ยวโหลดไอ้นู้นลงมาที่หน่อยได้ไหม ไปสอง
นี่นะครับขอเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ ว่าที่นี่เขามีการ ส่งขึ้นรถให้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวพี่ต้องขอเชือกยืมเชือกเส้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็เอามาให้ ครับไม่มีเชือกติดมาเนี่ย
วันนี้รับไปกี่ตันนะครับ
ก็ประมาณตันนึงครับ
ตันหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ก็มี พ่อค้าแม่ค้านะครับเข้ามา ซื้อนะครับตรงนี้เป็นลานจอดครับท่านผู้ชมครับนะครับ yutthapongchanal นำทุกท่านมาดูที่ตลาดไทนะครับตรงนี้เป็นลานจอดนะครับจะสังเกตได้ว่าวันนี้ลานจอดโล่งนะครับเพราะว่า น้อยพอสมควรนะครับผม นะครับแต่ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับการส่งของนะครับผมเฮียขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอให้เฮงๆรวยๆครับผม
ครับ